ภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำ เปิดตัวรอบสื่อมวลชนที่เปิดตัวทั้งนักแสดงผู้กำกับ ณ โรงภาพยนตร์ SF Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงภาพยนตร์ SF Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิยม วงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วย นางสาวบุสบงกองราชา ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องอาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำ นายรุ่งเจริญ เสกสิริ หรือดาวบ้านดอน ร่วมกันเปิดตัวภาพยนตร์และนักแสดง และผู้ที่เกี่ยวข้องในการสร้างภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว รวมทั้งแนะนำนักแสดงในภาพยนตร์ ประกอบด้วย นางสาวนพมาศ คำแสนพันธ์ หรือน้องแจน ผู้รับบทฮันนี่ศรีอีสาน และนายพิเชษฐ์กองการ พระเอกของเรื่องซึ่งรับบทเป็นแฟนของฮันนี่ ขณะเดียวกันคณะทำงานยังได้จำลองศาลแม่น้ำฮันนี่ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาไว้ที่หน้าโรงหนังเพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบราชินีหมอลำและชื่นชอบภาพยนตร์ไทย ได้มาศึกษาเรื่องราวของราชินีหมอลำอีสาน และอัตลักษณ์ความเป็นอีสานผ่านซอฟต์พาวเวอร์ภาพยนตร์ผลงานล่าสุดจากฝีมือของคนอีสาน สำหรับฮันนี่ศรีอีสานมีชื่อจริงคือ นางสาวสุพิน เหมวิจิตร มีชื่อเล่นพิน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้วยใจรักในชีวิตศิลปิน ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะอายุ สิบห้า ปี ก็ได้เข้าสู่วงการหมอลำ และเป็นนางเอกหมอลำยอดนิยมอยู่หลายคณะ ผลงานเพลงโด่งดังที่เป็นที่นิยมคือน้ำตาหล่นบนที่นอน และฮันนี่เสียชีวิตขณะกลับจากการแสดงที่อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ รถปิกอัพยางแตกพลิกคว่ำที่ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานี กิโลเมตรที่ หกถึงเจ็ด ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ส่วนการสร้างภาพยนตร์นั้นในความคาดหวังในครั้งนี้ หวังให้ทุกคนได้ชมความเป็นอีสาน วัฒนธรรมอีสาน ที่จะถ่ายทอดออกไปให้ชมในช่วงย้อนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว จะเห็นความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันระหว่างพี่น้อง และความเป็นวิถีอีสานที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ทั้งที่ สิบสอง คอง สิบสี่ และบุญเดือนสิบ ที่ทำให้เห็นจริงในหนังเรื่องนี้ ปัจจุบันเรื่องราวของฮันนี่ศรีอีสานยังเป็นที่น่าสนใจแก่คนยุคสมัยปัจจุบัน อีกทั้งเพลงของแม่ฮันนี่ก็ยังถูกนำมาขับร้องในหมู่นักร้องปัจจุบันอยู่เรื่อยๆ เรื่องราวประวัติของแม่ฮันนี่ที่ยังน่าสนใจในเรื่องของความอาถรรพ์ความเชื่อจนถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบภาพยนตร์ ชมได้ตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ